คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยร่วมกับช่องซาจิ ชาแนล V.2 นะคะ รอบนี้เราก็มาจัดอาแปะกันอีกเช่นเคยทุกคน อ่ะ วันนี้ก็เออเราไม่ใช่ดิ รอบนี้อ่ะจะมาขอลอง สิบสี่คูณสิบหกนะทุกคน ได้ข่าวว่า สิบสี่คูณสิบหก นี้ปังจริงๆนะ เออ ก็อยากลองว่ามันจะสุดขนาดไหนนะคะทุกคน คือรอบเที่ยงที่ได้ลงไปนะ ก็คือ สิบคูณสิบสี่ ก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน ไม่ต้องเอาเยอะ เราไม่ต้องเก็บเยอะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องแบบ ยี่สิบคูณยี่สิบ อะไรแบบนี้ทุกคน แค่ สิบคูณสิบสอง สิบคูณสิบสี่ สิบคูณสิบหก ก็โอเคแล้วทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกเลยตกหลุมดำบ่อยมากแล้วทุกคน เออ ก็วันนี้ก็มาจัดอีกสักรอบทุกคนกับ สิบสี่คูณสิบหก นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องของหนูด้วยนะคะ เราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าเกมกันแล้วนะคะทุกคนกับทุน สองพันหนึ่งร้อย นะ โอ๊ย เกินไปทุกคน เราขอเริ่มเป็น สี่สิบ เลยแล้วกันนะคะทุกคน เราก็จะไปกันไปเรื่อยๆก่อนนะ ขอเริ่มเบ็ดยี่สิบแล้วกันทุกคน จะได้ซื้อสองรอบเนาะ เฮ้ย จะมาหรือเปล่า scatter อย่าบอกนะ อย่าบอกว่าเขาฟรีสปินนะ เฮ้ย โอ้โห ไม่มาทุกคน โอ้โห ประทัดแถวเดียว จัดไปทุกคน ยังไงก็ได้นะ ให้มีกรอบทองนะ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาลอง สิบสี่ สิบสี่คูณสิบหก แล้วกันนะทุกคน โอ้โห โคตรเสียว ก็มาดูกันนะว่า เอ่อ รอบ รอบเที่ยงที่ได้ลงไปอะทุกคน สิบคูณสิบสี่ กับ สิบสี่คูณสิบหก อันไหนจะแตกดีกว่ากันนะคะ โอเค สิบสอง มา สิบสี่ ยังไง โอเค รอดทุกคน จัดไป สิบสี่คูณสิบหก ขอปังๆหน่อยนะ วาวไปหนึ่ง เจมา โอ้โห ร้อยสี่สิบสี่ เบาๆไปก่อนทุกคน เฮ้ย เจ็ด แตกเป็น โอ้โห ประทัด สวย แตกเป็นวายสอง มีอะไรเชื่อม ซองแดง จริงฉับ โอ้โห หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ทุกคน เชี่ย เฮ้ย มันน่าจะเป็นประทัดได้ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ประทัด น่าจะเป็นฉิงทุกคน ฉิงลง แล้วมันเป็นวายสองตัว แถวสองกับแถวสาม แล้วหลังจากนั้นก็คือประทัดหมดเลยทุกคน เอ้ยไม่ใช่ ชิงหมดเลยทุกคน ติดปากเป็นประทัดนะ ทุกคน เชี่ย เห็นไหมเมื่อกี้ โอ้โห เจ็ดพัน นานมากแล้วนะที่เราไม่แตกหนักแบบนี้ทุกคน โอ้โห บวกมาอีก เฮ้ย เกินหน้าเกินตาว่ะ เกินไป หกร้อยยี่สิบเจ็ด เอ้ย หกร้อยยี่สิบสี่ อะไรทุกคนเบอร์หมดแล้วนะ โอ้ย ปลาทองมา อุ้ย เอมา สิบหนึ่งมา สิบ โอ้โห ไม่ลง ไม่เป็นไร อ่ะ สี่ร้อยแปดสิบ เก็บ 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 ออมนิดนิดไปก่อนทุกคน มาลุ้นกันว่าถึงหนึ่งหมื่นหรือเปล่านะ เราซื้อไม้เดียวคือเลิกได้เลยนะทุกคน เออ อุ๊ย คิวมา ชิง สวยทุกคน เจ็ดร้อยหกสิบแปด สิบหนึ่ง สิบหนึ่ง ยังมาต่อเนื่อง ขอเป็นประทัด ประ โอ้โห ประทัดไม่ลง โอ้โห ถึงหนึ่งหมื่นแล้วทุกคน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบเอ็ดแล้วตอนนี้เรามีอยู่ โอ้โห สุดจัดเลยทุกคน ซื้อดอกเดียว โอ้โห บวกมาอีกหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสองนะ ซื้อไม้เดียวทุกคน เจ็ดยี่สิบ สิบสี่คูณสิบหก สุดจัดประหลัดบอก ประทัด สามร้อยแปดสิบสี่ อีกสองรอบสุดท้าย สิบเต็มแผงไป เจ็ดร้อยหกสิบแปด ประทัด โอ้โห ห้าร้อยเจ็ดสิบหก น่าจะมีต่อนะ หมื่นสองแล้วจ้า ทุกคน คือสุดจริงนะ โอ้โห ปล่อยไหลไปเลยทุกคน ไม้เดียวเลิก อุ้ย ขอให้ปังๆแบบนี้ทุกๆวันดีไหม เออ บวกมาหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ เราเก็บนิดเก็บหน่อยทุกคนรอบสุดท้าย โอ้โห โอเคมา จริง จริง มา ประทัดสอง โอ้ย ซองแดงมา ประทัด ประทัดมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เออ ได้อยู่นะ ปกติอะ ไม้สุดท้ายมันไม่ค่อยจ่ายทุกคน แต่รอบนี้ก็จ่ายนะ แปดร้อยสี่สิบแปด ก็จบเป็นที่เรียบร้อยทุกคน เราก็ได้รางวัลรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบหก จ้ะ เอ้ย มันดีเลิศนะทุกคน ใครไปต่อไปเลยนะ แต่หนูเองไม่ขอไปต่อแล้วนะคะทุกคน แตกหนักขนาดนี้เนาะ เออ ซื้อแค่ไม้เดียวทุกคน เราซื้อ หนึ่งพัน เมื่อกี้ถ้าเราซื้อไม้สี่เบ็ดสี่สิบก็สองพันเนาะทุกคน น่าจะแตกหนักกว่านี้เนาะ แต่ว่าที่เล่นมาคือรู้สึกว่าจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับเบ็ดสี่สิบสักเท่าไหร่นะคะทุกคน คือตกหลุมดำตลอดเลย ก็จะมาถนัดเบ็ดยี่สิบนะ ซื้อหนึ่งพันนะคะทุกคน กำไรเน้นๆเลยนะ กำไรตั้ง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก็สุดจริงนะทุกคน ถ้า ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์กับช่องของน้องของหนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน อยากให้ทำเกมอะไรค่ายไหนก็สามารถ request มาได้นะทุกคน แล้วก็ใครมีคอนเทนต์ดีๆก็สามารถแนะนำมาได้นะคะ เดี๋ยวจะมาจัดให้ทุกเกมเลยทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ